วิธีเพาะเมล็ดทุเรียนด้วยทิชชู่ทำยังไง แล้วงอกดีหรือเปล่ามาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่านี่ครับก็คือเม็ดทุเรียนนะครับนี่ก็คืออ่าถ้าเรากินทุเรียนนะครับเราปกติเรากินไม่หมดเราก็จะแช่ตู้เย็นไว้อย่างนี้ แนะนำก็คือ เป็นพวกทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นเมืองทุเรียนท้องถิ่นนะครับเนี่ยก็คือเอ่อเอามาเพาะเมล็ดเนี่ยก็คือเห็นไหมครับเนื้อจะน้อยนะครับเม็ดจะใหญ่เดี๋ยวจะลองเพาะให้ดูกันนะครับว่าเพาะด้วยทิชชู่เพาะยังไงนะครับอึ๊บนี่พอดีเจอเมล็ดอยู่สี่เมล็ดนี้นะครับเดี๋ยวจะเพาะทิชชู่ให้ดูกัน อันนี้คือมันเน่าแล้วนะครับไม่ได้แช่ตู้เย็นนะครับอันนี้ล็อตเดียวกันด้วยนะล็อตเดียวกับในตู้เย็นเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะมันเน่า ถ้ากินก็กินให้หมดนะครับถ้าไม่กินก็เดี๋ยวมาล้างน้ำกันแล้วก็ล้างทำความสะอาด นิดนึงนะครับอย่างนี้ นะครับอันนี้นะก็เอาออกแล้วกันเอาเราจะปลูกแต่เมล็ดนะ ล้างสะอาดแล้วนะครับผมเราก็เอาทิชชู่เนี่ยนะครับผมนะครับห่อห่อเมล็ดเลยนะครับห่อเมล็ดอย่างนี้นะครับ ห่อไปอย่างนี้ครับ นะครับห่อไปอย่างนี้หนึ่งเม็ดนะครับนี่แล้วก็อันนี้อีกเม็ดที่สองนะก็ห่อไว้ ห่อครับ นี่ สองเม็ดนะครับเม็ดสามนะมันมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เดี๋ยวดูดิว่าเม็ดไหนจะงอกดีนะครับอันนี้เม็ดเล็กหน่อยนะห่อไว้ เม็ดสี่ก็อย่างนี้ครับ อ่าห่อไว้อย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็ใส่กล่องนะครับเป็นกล่องบ่มอย่างละสองเม็ดก็ได้นะครับกำลังสวยเลยครับอย่างละสองเม็ด อ่ะ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับเอาน้ำเปล่าๆเนี่ยครับผมฉีดน้ำ ฉีดน้ำให้ชุ่มเลย ให้มันเห็นเม็ดทุเรียนนะครับผม นี่อ่าแล้วก็ใส่ไว้ อ่ะแล้วก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเขียนวันที่ไว้นิดนึง สิบสามเดือนเก้าหกเจ็ดเดี๋ยวดูว่ากี่วันงอกถ้ารอดูครับรอดู อ่า โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาดูอัปเดตกันนะว่ากี่วันงอกนะครับเอาไว้ในที่ร่มๆนะครับใส่ไว้ในลิ้นชักนี่ครับผมไว้อย่างนี้เลย นะครับร่มเลยอ่าแล้วก็ปิดไว้ครับ มาเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ อัปเดตนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดกันยานะก็คือผ่านไปสี่วันแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราเพาะเมล็ด เก็บไว้ใน ลิ้นชักนะครับจะงอกหรือเปล่าบ่มเช็ดชู่นะครับนี่วันที่สิบสามใช่ไหมแทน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  ครับเป็นไงฮะ เป็นไงครับ ไหนอะ งอกไม่งอกดูยังไง ดูยังไงครับ ดูครับเหมือนจะยังไม่งอกครับ อ่ะอันนี้ยังไม่งอกนะครับเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งแทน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 งอกไหมครับ งอกไหม ยังไม่มีครับยังเงียบครับยังเงียบนะครับเม็ดเนี้ยก็ยังเงียบนะครับยังไม่งอกนะแต่ว่าเอ่อทิชชู่ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวทางนั้นก็เดี๋ยวเอาทิ้งไว้อีกนะครับอาจจะสี่วันอาจจะยังไม่พอนะอาจจะต้องทิ้งไว้อีกนะครับอ่ะใส่ไว้นะครับแล้วก็ปิด ฉีดน้ำหน่อยอุ้ยแต่มดมาแล้วครับเนี่ยดูดิ มดมา มดมาเดี๋ยวฉีดน้ำหน่อยดีกว่าอ่านะครับสี่วันก็มาฉีดทีแล้วกันนะครับเนี่ยชุ่มๆเลย อ่ะ ปิดครับ โอเคนะอีกอันนึงอันนี้ก็ฉีดเหมือนกัน ปิดครับ เดี๋ยวมดมานะครับ อ่ะปิดครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันต่อครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับผ่านไปสิบเอ็ดวันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกัน อ่ะ ตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับอุ้ยโอ้โหนี่ครับอะไรมาครับดูนะครับนี่มดมาครับโอ้โห ดูนะครับมดมาเต็มเลยนะครับโอ้โหนะครับโดนน้ำนี่ขนาดมีน้ำมันก็ยังเข้ามาเนี่ยบางตัวว่ายน้ำไม่เป็นไงก็จมน้ำตายเต็มเลยโอ้โหแล้วก็ทุเรียนก็น่าจะไม่รอดแล้วนะดูดิไม่ออกเลยนะครับผมไม่แตกไม่ออกร่องออกรากเลยแล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะครับดูดิชื้นจัดเนาะนะครับมันชื้นจัดนี่เลยเป็นเชื้อราเลยเละเลยครับผมเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับแล้วมีมดด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ก็โอ้โหไม่เกิดผลเหมือนกันไม่ work นะนะครับลองอันนี้อ่ะโอ้โหอันนี้ขึ้นราเลยครับผมนี่ครับ ลามาแล้วครับสิบวันนี่ดูดิขาวๆแล้วเหม็นด้วยเหม็นด้วยครับอืมเน่า เน่านะครับผมนะบทสรุป <laughs> แล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนี่ยดูใกล้ๆที่นี่อะไรขึ้นมาเต็มเหลืองๆนะครับเน่านะครับลานะครับขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหไม่ไหวไม่ work ครับวิธีนี้นะผ่านนะครับขออนุญาตข้ามไปอย่าไปทำแล้วกันนะครับก็เป็นการทดลองนะนะครับไม่ work ไม่ work จริงนะก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีการอื่นให้เอ่อเป็นอุทาหรณ์เป็นเอ่อการทดสอบนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำกันถ้าเกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันสวัสดีครับ